พอเห็นแล้วใช่ไหมเห็น
ได้ทุกที่
น้องน้องน้อง
เพียงแต่ว่าอาจจะแยกส่วนในส่วนของ
อ่าสวนป่า
ของสวนป่า
ครับ
ก็ต้องไปฟ้องแพ่งต่างหาก
อ่า
ขออนุญาตไหม
ได้ได้
ถามเรื่องธุรกิจเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีนสามเอานสาม
เอาหลักฐานมาดูเนาะ
เอานสามไป
ผมรู้แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่พักแต่ตอนหลังไม่ได้ใช้นะครับ
เจ้าที่จัดที่ดิน
ตอนหลังไม่ได้ใช้แล้วคนพังหมด
จากที่ดินของสำนักแปดครับขอเชิญครับ
คนละเครื่อง เผื่ออยู่คนละมุม
อ๋อแล้วอีกสองคนอ่ะคนโดนนะประกันตัวก็
ขึ้นหอป่ะครับ อาจจะไม่ขึ้นนะ
นี่นี่แหละ
อ๋อชุดนี้ใช่ไหม
เอ่อนานะเอาแผนที่มาให้ดูหน่อยดิกับของเจ้าที่ ดี เอส ไอ ที่จุดเอามาดูนะ อันนี้จำจำพวกนรสามกได้ใช่ไหมครับของสนามแข่ง
ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งนี้ไม่มีหลักฐานอะไรนะ ตอนเขียนแล้วก็เขียนไม่มี
ไม่มีเลย
คือนี่เอกสารเราเราตัวจริงใช่ไหมครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยทำขึ้นมาน่าจะเป็นในลักษณะที่ตอนที่ทำสนามนะเป็นผังเป็นผัง เรื่องของการก่อสร้าง
ได้ค่ะได้ได้บอกจะท่านพูดกับเขาเลยค่ะ จะถามไหมคะ
จะจะมีหลักฐานเชิญเลยครับจะข่าวทั้งหมดเลยครับเชิญตรงนี้